สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงจรจะมา คุยเรื่อง คลิป Reels นะครับ ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ก็เมื่อ วานนี้ ก็จะมีข่าวมาว่า เกิดความผิดพลาดในระบบคิดเงินของ Facebook นะครับ ซึ่งทำให้หลายๆคนก็ถึงกับช็อกเลยนะครับ เกี่ยวกับรายได้ที่ได้จาก Reels นะครับ ซึ่งวันนี้ลุงจรจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดู ถึงแม้ Facebook จะออกมาประกาศแบบนั้นก็คือคลิป Reels เนี่ยไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นอาจจะได้หลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ไฟหลายๆคนมอดดับไปพอสมควร ซึ่ง ก็ทำกันช็อกไปหลายคน ซึ่งสรุปใจความได้ว่า มันผิดพลาดที่ระบบคิดเงินของ Facebook นะครับ แต่นะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่ง เสียใจหรือว่า ถอดใจไปนะครับ จริงๆแล้ว ก็ยังทำได้ต่อ เพียงแต่ว่า อาจจะได้น้อยลง แต่ก็ยังได้อยู่สรุปนะครับ ซึ่งใครไม่มีอะไรทำก็ ทำไปก็ไม่เสียรายเป็นรายได้เสริมเรานะครับ อย่างผมก็เพิ่งเริ่มทำแล้วผมก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยเขาจ่ายจริงนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะได้1,000 2,000ก็ยังดีนะครับก็เป็น ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย ส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำไป หลายๆแพลตฟอร์ม ก็ทำไปด้วยกันกับลุงจอนี่แหละครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ เหมือนพวกเทคนิคต่างๆ กฎข้อบังคับ กฎข้อห้ามในการลงคลิปอะไรพวกนี้ ถ้ามีอะไรที่ แชร์เพื่อนๆได้ ผมก็จะนำมาแชร์เรื่อยๆนะครับผม ก็มีข้อห้ามที่ร้ายแรงอยู่ ไม่กี่ข้อนะครับ อย่างเช่นการไปดูดคลิป เพื่อนๆคนอื่นมา 1อันนี้ก็ จะมีบทลงโทษของเขาแล้วครับ ซึ่งไม่ดีครับ สร้างสรรค์เอง อีกอย่างก็คือการที่เพื่อนๆหลายคนทำแพลตฟอร์ม TikTok อยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนั้น เอาคลิปใน TikTok มาแล้วก็จะมีลายน้ำที่เป็น ของ TikTok อยู่ เอามาลงใน Facebook ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เขาเป็นคู่แข่งกันครับ มันก็จะมีผลเสียต่อ Account ต่อ ID ของเรานะครับ ซึ่งจะโดนแบนแน่นอน โดนมีบทลงโทษแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ครับ สำหรับวันนี้ลุงจรก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตอีก ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเริ่มทำผมก็เริ่มทำเหมือนกัน เราทำไปด้วยกัน สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ